สวัสดีวันนี้ผมบาสช่อง Bastien Gamer เช่นเคยนะครับวันนี้ในเกม Roblox นะครับใน map Anime Vanguards เนี่ยเกือบลืมชื่อ map นะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่มนิสัยพวกนี้ใหม่นะครับมีประมาณเท่าไหร่วะเดี๋ยวขอดูแป๊บ มีประมาณ34นะครับไม่รู้จะพอไหมนะแต่ว่าตู้โอปิโตเข้านะผมอยากได้ก่อนนะครับมันจะไปแล้วเดี๋ยว ขอสุ่มก่อนนะครับ3ตัวนี้ได้สักตัวก็ดี คือผมสุ่มตู้เบจิต้าไปใช่ไหมแล้วแม่งออกอะไรวะ ออกทรงจินบูเฉยเลย แบบไม่ไงอ่ะ โอเค ผมบอกว่าได้สักตัวก็ดีแม่งเลยไม่ให้สักตัวเลยไงโอ้โห อย่างแย่เลย มา สุ่ม เอาแค่บัฟผมมี2ตัวเนี่ย เชียได้โซล่าว่ะเออดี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  ทำอะไรอ่ะเอ้ยอย่างน้อยแม่งก็เป็นบัฟลุงวะ ตีต่อดีไหมอ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ผมกำลังคิดอยู่ผมไม่อยากโลภอ่ะคือทรงโซล่ามันก็โอเคแหละมั้ง โอเคแหละมั้งมันก็โอเคแหละมั้งมันก็ไม่ได้แย่หรอกใช่ไหม ชายอินระยะ ผมอยากเก็บไว้สัก10อะ แม่งกลับมาเป็นระยะเหมือนเดิมโอเคโอเคชายอินตัวนี้เป็นระยะนะครับปล่อยเขาไปนะครับ แต่ว่าทรงตัวนี้เป็นโซล่านะก็โอเค ถือว่าโอเค ถือว่าจบสวยนะครับจบสวยถือว่าจบสวย ได้ทรงโซล่ามานะครับแล้วก็เดี๋ยว เออว่ะ ผมต้องอีโวใครก่อนวะ เอาชายอินก่อนแล้วกันนะครับจะได้เอาไป AFK ได้นะครับ AFK ไอ้ด่านเก็บกินเขียวนะครับ งั้นผมยัดแต่อยากยัด ต้องยัดให้ส่งว่ะ35ตีไปเลย 1,100โอเคท่านี้ก็แบบตีได้ละ ก็เดี๋ยว ผมขอตัวไปไอ้นี่ก่อนนะครับไปฟาร์มของอัพก่อนนะครับ ก็อันนี้มันคลิป Noob to Pro EP 2นะครับก็เดี๋ยวขอไปฟาร์มของอัพพวกนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาอัพขึ้นตัวละครนะครับ โอเคครับผมได้กด ได้กดอะไรล่ะได้เก็บของ Evo ชาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรา Evo ชาก่อนเลย เนี่ยครับครบละไป แล้วก็จินวูผมไปกดเพิ่มมาเพชรเลยเหลือเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะใช่เนี่ยโอเค จินวูก็เป็น1ดาวแล้วนะครับ กด sell นี่หาเลยนะ เป็น1ดาวแล้วนะครับ แล้วก็ stat นะครับจะเป็น damage เป็น S นะครับ speed Z นะครับ แต่ range ยัง A อยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปแก้ range แล้วกันนะครับ แล้วก็มีจินวูอีก2ตัวนะครับ เดี๋ยวผมโยนเอาไปเป็น3ดาวแล้วกันนะ ตอนนี้เป็นตู้อะไร ตู้จินวูนะครับ เดี๋ยวรอตู้ชามาค่อยทำชา3ดาวนะครับ หรือเราไม่ทำดิ ไม่รู้อ่ะ สุ่มเพื่อเอาอารุขาดอ่ะ เอาจริงๆนะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าของอีโว ทรงจินวูเยอะไหมนะครับที่ขาด ก็เยอะอยู่นะ ของอีโวครบแล้ว แต่ว่าไอ้พวกดาวนี่ยังไม่ครบนะครับ เดี๋ยวต้องไปฟาร์มก่อนนะ เนี่ยแต่อีโวชามาแล้วน่าจะฟาร์มไวอยู่แหละ มันมีการตันนี่ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อกัน โอเคครับ ก็ของซงจินบูน่าจะยังไม่ได้อีโวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเพิ่มดาวซงจินบู น่าจะครบ3ดาวแล้วมั้ง ของอีโวน่าจะครบแล้วนะครับ ไอ้ของเนี่ย คือมันล้นนะครับ ไม่ใช่อะไร เราเร็วมาอัพดาวก่อน อัพดาวเลย โอเค อภินิหาเลยนะ ตัวลุงหายอะไรเงี้ย โอเคยังอยู่ unlock ไป แล้วก็ ไป ลาก่อน โอเค 3ดาวเรียบร้อยนะครับ โอเค ชาเรา100บาท เรารี stat ด้วยเลยนะครับ เผื่อจะโชคดีเหมือนซงจินวูที่เรารีไป ขอดีๆ ไม่ต่างจากเดิมเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ต้องไป AFK ก็ต้องไป AFK นะครับ ฟาร์มด่านของซงจินวูเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เรามีที่ reload ประมาณ 31 อีกยาว อีกยาวใช่ อู้ อยากลงอันนี้จังเลย เดี๋ยวผมว่าเราไปลงอันนี้กันก่อนดีกว่า ได้ที่ reload นะ ไม่ใช่อะไร ที่อัพเวลอะเราเอาไปยัง เอาไปแล้ว เดี๋ยวต่อไป โอเค ที่ reroll ผมอาจจะ reroll อีฟีดแค่นิดเดียวนะครับ แล้วที่เหลือเดี๋ยวน่าจะเก็บไป patch หน้าแล้วนะ มันใกล้อัปเดตแล้ว อัปเดตมาทีนี้นี่ หรือเก็บไปก่อนแล้วค่อย reroll ดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์ม ของ อีโวซงจินวูต่อสักพักเลย มันก็ได้แล้วแต่ว่าหมายถึงแบบไอ้เขียว เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่าขาดเยอะไหมนะครับ ขาดสีเหลือง6 แล้วก็สีชมพู3เอาสีเหลืองมาก่อน3ก็ สีชมพู โอเค เฮ้ยฟาร์มอีกแป๊บเดียวนี่หว่า อ่ะได้ละ แล้วของทรงครบยังอ่ะถ้าของทรงครบแล้วผมจะไปฟาร์มด่านไอ้นี้แทนนะ อ่ะครบแล้วนี่หว่างั้นไปฟาร์มด่านไอ้นี้แทนนะครับ ด่านของ ผมลืมชื่ออ๋อ ชาอินเออใช่ฟาร์มด่านของชาอินแทนนะครับเพื่อเราจะอัพดาวชาอินในอนาคตนะครับนะ โอเคครับทุกคนเราเก็บดาวเขียวครบแล้วนะเดี๋ยวเรา อีโวทรงกันก่อนเลย ในที่สุดเสร็จแล้วที โอเค เดี๋ยวเรารอดูตู้รีด้วยนะครับใกล้จะรีแล้วนะ เก็บคอลเลคชันกันเลย ใส่ cosmetic เรียบร้อย ในที่สุดเสร็จสักที ส่งกินวงเราเดี๋ยวรอดูตู้รีก่อนนะครับ โอเคตู้เป็นนารูโตะ แต่อยากได้ตัวข้างๆอ่ะ ปล่อยไปแล้วกันนะครับเก็บเพชรไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันอัปเดตแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบายครับซีเกมเจอกันครับผมบายครับผม